ก็คือว่ารถคันสีขาวนะครับ ก่อนช่องว่างของเรานะครูจะเรียกว่าเป็นคันที่หนึ่ง ช่องที่เราจะถอยจอดเนี่ยนะครับ เป็นคันที่สอง นะครับหรือจะเรียกว่าเป็นช่องที่สอง นะครับแล้วรถ Honda ซี อาร์ วี นะ ที่เลยจากช่องว่างน่ะคือ
สาม
คันที่สามหรือว่าช่องที่สาม ถ้าเป็นรถเก๋งนะครับให้ ตัวของเราคือคนขับหัวไหล่ทางด้านขวานะครับ อยู่ตรงกลางของป้ายทะเบียนรถ ซี อาร์ วี เลย แต่คันนี้เป็นรถกระบะช่วงยาว เพราะฉะนั้นช่วงยาวก็รถของเราจะต้อง เลยขึ้นไปอีก ก็คือให้หัวไหล่ทางด้านขวานะ อยู่ตรงกลางของช่องที่สี่ แต่ถ้ามีรถอยู่ก็คือให้หัวไหล่ด้านขวาอยู่ตรงป้ายทะเบียนของรถคันที่สี่นะ อันนี้คือหลักการของครูนะนะเป็นช่องนี้เลย โอเคนะครับ แล้วก็ให้ตัวรถทางด้านขวานะ ห่างจากนะครับ ตัวรถด้านขวานะครับ ห่างจากแนวเส้นสีเหลืองนะ ประมาณเมตรหนึ่ง แต่ถ้าพื้นที่ตรงกลางว่างก็คือพื้นที่ตรงกลางก็คือพื้นที่ระหว่างเส้นสีเหลืองด้านขวากับเส้นสีเหลืองด้านซ้ายเนี่ยครูจะเรียกว่าพื้นที่ตรงกลาง ถ้าพื้นที่ตรงกลางเนี่ยกว้างเนี่ยให้ตัวรถด้านขวานะ ห่างจากเส้นสีเหลืองด้านขวาเมตรครึ่งเลยก็ได้ นะครับ เพราะถ้ายิ่งห่างนะครับ ตัวรถเรานะยิ่งตัวรถด้านขวาของเรานะยิ่งห่างจากเส้นสีเหลืองด้านขวามาก นะครับ มุมในการถอยก็จะกว้างก็จะถอยได้ง่ายนะ โอเคครับ ลองทำดูนะครับ ใช้เกียร์หนึ่งนะ อ่าเหยียบให้สุดนะครับ เข้าเกียร์หนึ่ง อ่าแล้วก็ปล่อยตัวไหล่ช้าๆมองกระจกซ้ายนิดนึงไม่มีใครแซงมานะครับ โอเค อ่าโอเคนะไหลไปช้าๆนะครับ ให้ หัวไหล่ขวานะครับ ของตัวคนขับนะ ให้หัวไหล่ขวานะครับ อยู่ตรง กลางของช่องที่เท่าไหร่
สี่ครับ
สี่ครับ ช่องสี่คือช่องว่าง อ่าโดยประมาณนั้นหยุดนะครับ อ่า แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มาด้านซ้ายระวัง นะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่าตอนนี้ไม่มีรถข้างหลังมารอเรานะ โอเคครับ แต่ถ้ามีรถหลังมารอเรานะครับ หรือรถหลังตามมา ต้องเปิดไฟฉุกเฉินนะ เพราะเขาจะได้รู้ว่าเราจะถอยจอดนะครับ โอเคนะแต่ตอนนี้ครูขอปิดก่อนนะครับ จะได้ไม่กลบเสียงที่ครูพูดนะอ่ะเราจะถอยด้านไหนนะ
ขวา
ด้านขวาต้องหักซ้าย เอาหักนะหนึ่งรอบครึ่งหนึ่งอีกครึ่งนึง โอเค อันนี้หลักการนะหนึ่งรอบครึ่งนะ นะครับ ก็แต่ถ้าเป็นรถ กระบะเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเราหัก นะครับ ได้เกือบสองรอบเลย นะครับ แต่หลักการของครูรอบครึ่งนะครับขาดเหลืออะไรค่อยเพิ่มเติมเอาที่หลังนะ โอเคครับ ก็เดินหน้าขึ้นไปครับ เดินหน้าขึ้นไปมองข้างหน้านะ มองข้างหน้านะครับ ว่าหน้ารถเรานะครับ จะไปชนรถฝั่งตรงข้ามไหมสลับมองกระจกขวา อ่ะไปครับไปอีก อ่าขึ้นไปอีกนะขึ้นอีกนิดนึงครับขึ้นไปอีกนิดนึงได้ อ่าเห็นช่องยัง
เห็นแล้วครับ
อ่าเห็นช่องแล้วนะอ่าขึ้นมาเลยครับ โอเค แล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ อ่าแล้วมองกระจกซ้ายนะครับ มีใครไหม
อืม
มองกระจกขวามีใครไหมไม่มีใคร เราถอยด้านไหนเอ่ย
ด้านขวา
หลักการของครูนะ คือถอยด้านไหนมองด้านนั้น แล้วก็ชิดด้านนั้นไว้ก่อน โอเคนะครับอ่ะปล่อยรถไหลช้าๆครับ อ่า มองรถแล้วปลอดภัยนะครับไม่มีใครเอาแล้วก็หมุนขวาครับหมุนขวาให้ชิดรถ คันที่สามก็คือคัน ซี อาร์ วี นะ ให้ชิดไว้โอเคแล้วสลับมองหน้ารถนิดนึงครับว่าหน้ารถเราจะไปปาดชนฝั่งตรงข้ามไหมเอามองขวาไหมเอาห่างไหมเอ่ย
ห่าง
ห่างเอาห่างหักครับหักเพิ่มอีกหักขวาห่างก็หักเพิ่มเพราะ ตัวรถต้องชิดทางด้านขวาถูกไหมถ้าห่างเราต้องหักขวาเพิ่มโอเคนะครับ อ่าพอเห็นว่ามองขวานะพอเห็นว่าขวาแล้วเห็นน่าจะปลอดภัยแล้วมองซ้าย สวยเลยนะครับน่าจะถอยทีเดียวเข้าเลยนะแบบนี้นะ อ่าโอเคอ่าสลับมองหน้ารถตรงยางตรงแล้วหยุดอ่าเมื่อกี้เราหักขวาคืนซ้ายกลับครับถ้าหักสุดนะครับหรือหักเกินกว่าหนึ่งรอบนะเวลาคืนกลับนะให้หน้าพวงมาลัยหงายขึ้นมาสองครั้งอันนี้หงายมาหนึ่งครั้งแล้วเอา หงายไปครั้งหนึ่งโอเคครับอ่าถอยหลังนะอ่าดูนิดนึงจะเห็นว่ามีกระถางต้นไม้อยู่ทางด้านหลัง นะครับด้านเอาขอโทษทีครับ จะเห็นว่ามีกระถางต้นไม้นะครับอยู่ด้านในของเรา
ด้านซ้าย
ด้านซ้ายนะครับอ่าไปมองข้างหลังเนี่ยไม่มีรถนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้จุดที่อันตรายก็คือ กระถางต้นไม้ที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับปล่อยรถไหลช้าๆให้ล้อหลังแล้วนะทับเส้นสีขาวนะครับที่อยู่ทางด้านล่างเลยนะ อ่านะครับถ้าลึกไปกว่านั้นอาจจะชนกระถางต้นไม้ได้นะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามองข้างหลังด้วยนะอ่าถ้าลึกไปกว่านั้นถ้าฝั่งตรงข้ามมีรถจอดอยู่ถ้าลึกถ้าเราถอยท้ายรถเราลึกไปอาจจะท้ายรถเราอาจจะไปชน ท้ายรถของฝั่งตรงข้ามได้ถ้าฝั่งตรงข้ามใช้วิธีอย่างเราก็คือถอยหลังเข้านะโอเค อ่าโอเคครับเดี๋ยวท้ายสุดนะเข้าเกียร์ว่าง อ่าดึงเบรกมือนะ อ่าปิดแอร์ให้ครูทีครับหมุนมา off นะอ่าดับเครื่องยนต์ทีครับเดี๋ยวเราเราลงไปดูกันนะครับ อ่าเห็นไหมนี่ ล้อหลังของเรานะครับ ต้องอยู่ทับบนเส้นสีขาวแต่อันนี้ไม่ท้ายรถเรานะครับถ้าฝั่งตรงข้ามนะฝั่งตรงข้ามด้านนี้นะถ้าเป็นรถที่ที่จะต้องถอยมาจอดนะครับ ล้อหลังเขาก็ต้องทับเส้นสีขาวด้วยท้ายรถเรากับท้ายรถเขาก็จะไม่ชนกัน นะครับเวลาถอยมาก็บางทีอาจจะมีรถเข็นนะครับที่ เข็นออกมาจากในห้างนะ หน้ารถของเราเห็นไหม ก็จะอยู่ตรงเส้นสี เหลืองพอดีเลยนะครับแต่กระจังหน้ารถของครูจะเลยไปแล้ว นะครับเพราะกระจังหน้ารถจะยาวกว่าตรงหน้ารถยาวกว่าป้ายทะเบียนนะนี่คือการถอยหลังเข้าซองทางด้านไหนเอ่ย
อ้าวขวา
ด้านขวานะครับโอเคนะเดี๋ยวครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะสวัสดีครับ